สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน lab LCD TFT Module นะครับ เราจะมาแสดงรูปภาพนะครับผ่านจอ TFT นั่นเองนะครับ โดยเราก็จะใช้เว็บไซต์ Image to CPP นะครับ ในการแปลงนะครับรูปภาพให้กลายเป็นเลขฐาน 16 นะครับ เพื่อจะให้ไปแสดงเป็นรูปภาพนะครับ ในแต่ละพิกเซลว่าจะให้เป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็จะได้เป็นออกมาอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะได้เป็นเซตของรูปภาพตัวนี้ออกมาเลยนะครับ เราก็จะทำการแสดงนะครับผมผ่านจอ TFT นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้แบบนี้เลยครับ
มึงมานี่หน่อย
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ใน lab LCD TFT Module นะครับ เราจะมาแสดงรูปภาพนะครับผ่านจอ TFT นั่นเองนะครับ โดยเราก็จะใช้เว็บไซต์ Image to CPP นะครับ ในการแปลงนะครับรูปภาพให้กลายเป็นเลขฐาน 16 นะครับ เพื่อจะให้ไปแสดงเป็นรูปภาพนะครับ ในแต่ละพิกเซลว่าจะให้เป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็จะได้เป็นออกมาอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วก็จะได้เป็นเซตของรูปภาพตัวนี้ออกมาเลยนะครับ เราก็จะทำการแสดงนะครับผมผ่านจอ TFT นะครับ ผลลัพธ์ก็จะได้แบบนี้เลยครับ
มึงมานี่หน่อย
นะครับก็จะเป็นโจทย์ต่อไปนะครับก็คือจะเป็นการวาดแมวนะครับ แล้วก็จะเอาลักษณะของรูปเรขาคณิตนะครับไม่ว่าจะเป็นtriangle นะครับก็คือสามเหลี่ยม หรือว่าจะเป็นเส้นตรงเฉยๆนะครับก็คือ draw line หรือว่าจะเป็น draw circle นะครับก็คือเราจะทำการวาดใช้รูปเรขาคณิตนะครับ มาวาดเป็นรูปแมวนั่นเองนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ อันนี้นะครับก็คือแมวเอ้ยแมวเมียวรูปร่างปราดเปรียวเป็นนักนะนะครับ ผม ตอนนี้ก็ขอบคุณครับ